ราพุทธายรตนยานมานนอบาราสิสหัสสุจัมมาคุโฑธรมสังโยถาพุมนาพุทธ อินังวะรัคันธังเสวาริจันนะหิอานังวันทาิทุระโตอาหังวันทาิทัดุโยอาหังวันทาิสัตมสู โมพุายาพะพุตรายรัตนยานมามีลสีสหัสสุธรมาพโัมโมสัโยา ดีปังนังวังกันธังสีวะจะมาหิลังกัวันทามิธุระโตัวันทมิทัโยกวันทาิสัโซภูตานัมาสั